โอเคครับผม สวัสดีครับ พบกับผมทีจากช่อง Teriken ทรี Brothers นะครับ พบกับผมทีดำเนินรายการอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นสานต่อจากเจ้าตัว เอส เอ วี เอ็ม ทับสี่สิบสาม ตัว หนึ่งเก้าสี่หก แต่ตัวนี้จะเป็นปืน หนึ่งร้อยห้า แล้วนะครับผม โอ้ถ้าตัวนี้ บอกตรงว่าเล่นยากนะ แต่ก็จะพยายามถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ไปดูกันเลย มากันแล้ว มาไวมาก เอ้ย นี่ไงล่ะ รับไปปืนร้อยห้าของฉัน ได้หนึ่ง อุ้ย คือมันพัง มันมีตัวยิง มันมียา มียาพิฆาตจอกอมาด้วย โอเค ปัดได้ มาไอ้หนู ไปยังไง เฮ้ย ตกนี้ก่อน เอ็ม สาม รี ไม่ ยายายาอุ้ย เออ ไปไหน มานี่ ดีจ้า ดีจ้า อีกคันหนึ่ง ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ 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 เป็น เป็นไงกันบ้างครับ สวัสดีครับ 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 อืมหือโดน มาดิ มาดิ ดักทางนี้แม่งอะ อืม โอ้ย พานเซอร์ ได้ทีมควายชิบหาย โอ้ย เยี่ยม สวยสวยสวยไม่ได้ assist ไม่เป็นไร เอายิงก่อนอีกอ่ะเออเออเอาไป กูก็ไม่รู้ละอันนี้ก็เรื่องของมึงละ อืมโอเค โอ้โหโดนอยู่ครับลูกฟุกลูกฟุก
มันอยู่ในซอกนะ
เออมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
สื่อสื่อ
ไม่ได้เล่นนานฝีมือ drop นิดนึงนะเนี่ยทำเป็นเล่น
เอาคนละที่
ไปคนละทาง
อืม มันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้ว เจื้อหากะเจื้อหากะเพื่อนเจื้อหากะ
คอปเตอร์มันมา คอปเตอร์อยู่บนหัวกู
อืมหอมันกบ กบเสียงมันเลย
เฮ้ยไม่ขึ้น
จ้าเอกูกู ไม่เดี๋ยว
โอ้ยหาขึ้นมาปุ๊บเจอมึงดักเลยเวร
มันคือบิว เห็นแล้วมันคือบิวของสวีเดน
ฮะ ลุงบิว
ลูกโทอะ บิวบิว
เออ นึกว่าลุงบิว
มันคือบิวอะ
นึกว่าลุงบิวใน Left four Dead
ไหนฮอมึงวะ
นี่เนี่ย
ตกแล้วเหรอ
อ
ไม่แน่
ื ม ตัดแท็กก่อนเลย ไปครับคุณหนู เอ็ม ยี่สิบสอง หนูน้อยหนูน้อยฉันเห็นแกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไอ้หนูน้อย
เออมาโคตรเยอะเลย สองลำละ
ว่าไงเจ้หนูหน่อยหนูน้อยโดนลูกจีแล้ว
กดยิงไม่ติดแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหแล้ว พี แอล ขึ้นยี่สิบ โอ้ เด็ดกูอีกแล้วเออ
อืมตัดปืนตัดปืนตัดปืน
กดยิงไม่ติดแล้วลูกเอ้ย
ไกลแข็งไกลแข็งเฮียต้องไปเปลี่ยนไกลใหม่เนี่ย
ผมคลิกเมาส์แบบไม่ไม่ติดเลยพี่เมื่อกี้
เข้าใจแล้วนะครับ เมื่อวานเมื่อเมื่อ
กูเห็นมึงละ
เมื่อเมื่อวานพี่ก็เปลี่ยนบ่อย
ไอ้เหี้ย เอ็ม หกสิบ ปีนเขา
วาเลนไทน์แกอยู่ไหน
เอ็ม สิบแปด
ไอ้เหี้ยไอ้เชอร์แมน โอเคขอบคุณครับเพื่อน
เจอ
โดนเรียกเปล่าวะเห็นออกกลางเกม
โอ้ย
น่าใช่
เฮ้อ โอ้ยเวน
ไฟดับ
ลงมาจริงลงมาจริง
เราเป็นไง work ไหม
ห่วยเหมือนเดิม
เออ มึงดูเอสดิ ยังดีเหมือนเดิมไม่ต้องรวมด้วย จ่ายถูกกว่าเยอะเอสไม่ต้องจ่ายแพงกว่าแต่ก่อนนะ ตอนนี้ไม่รู้อะ แต่อันนี้กูจ่ายแค่สามร้อยเก้าเอง มีหรอวะ
เรียบร้อยซิดยิงข้ามหัวไปให้ดิวเลย
สวย
สตาร์ท็อปทูเปอร์เดี๋ยวกูหานะ
Starship Starship อืมเรียบร้อยอีกคัน
The Starship Troopers
โอ้ย ทีสามสี่ไม่สู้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 
กูต้องว่าภาคใหม่ล่าสุดนี้
เสมอไหลเล่า เสมอไหลเล่า อันแน่
ต้นไม้มันเยอะขึ้นเปล่าวะพี่แมปนี้
ก็ไม่นะหรือว่าไปอยู่ตรงพุ่มไม้มันหนาเอง
บอม
อืม ปืนมันไม่เป็นอะไรเลย ตั้งปืนเลยตั้งปืนเลย
เหี้ยเอ้ย
อืมเรียบร้อยแอซิดโอเค ติดอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำใช่ไหมเฮีย โอ้โหยิงไม่ต่อยได้ไงเอากระสุน
เดี๋ยวเหี้ยอะไรกับกู
โอ้
เนี่ยแล้วแม่งชอบยิงเปิดจุดอย่างเงี้ย
เกือบละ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  ไอ้ทีห้าสิบไม่เห็นใช่ไหมทีห้าสิบไม่เห็นใช่ไหม อย่าเห็นนะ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 
โอ้ยเหี้ย
อย่าเห็นอย่าเห็นดีมากดีมากดีมากลูกอย่าเห็นดีมากดีมาก ยิงเจ็บยิงเจ็บยิงเจ็บ ทั้งคัน
พยายามหาตัวไปสิบแปด ใช่ปะไม่ใช่
ไปหนึ่งคันข้างล่างอีกหนึ่ง พันเซอร์สี่เหรอ พันเทอร์โฟ
ชอบรถที่มีฮาร์ดคิว รู้สึกสบายใจ
อืมเครื่องแหกไปเครื่องแหกไป
นี่ก็ทีสองตัวใหม่รอตัวใหม่
เยี่ยมสวยเพื่อน
ฟันทีสองฮาคิ
ตัวเอ
ไอตัวที่จะเข้าอะนะ ใช่ปะ
ใช่
ยังไม่
ฮาคิวรอบคัน
เอื้อ
หกสิบเลยกูจับอยู่
จะยังไงของมึงกันแน่นะ
ที่เหลือร้อยห้าหมดเลย
ผมร้อยเดียว
ไม่มันไม่รู้ด้วย
เขาบินมา
เฮ้ย วีทีสอง
นี่ตัด
ร้อย
นี่ว่ะโอ้ไม่โดนโดนเจโดนเจทับไปแล้ว
หมดตัดคนปืนมันเลยไม่มีก็เสีย เอาดิ
อัพเทียร์นิดหน่อยนะ
ยังไงมันก็ยิงไม่ได้อะ จะเอาไง
ห้องคนไม่เยอะครึ่งเดียว
เยี่ยม โอเคครับผมเป็นไงครับบ้างครับผมที่ดูกันมา สำหรับตัวนี้แล้วผมให้แบบว่าเป็นสายสนับสนุนดีกว่าไปอยู่แนวหน้าเนาะ กระสุนร้อยห้ามันแล้วก็ยิงยิงย้อนนิดนึงเนาะ ก็ ค่อยๆปรับเล่นไปเนาะ ส่วนใหญ่ผมแนะนำให้ส่วนตัวผมนะให้อยู่แถวสอง ดีกว่า <laughs> สนับสนุนดีกว่าไม่เหมาะกับบู๊สักเท่าไหร่เนาะถ้าบู๊ได้ก็บู๊อะ ถ้าแต่ส่วนใหญ่ให้เน้นสนับสนุนไปก่อน ดูรูปเกมกันนะโอเคคลิปต่อไปจะเป็นรถถังอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่